สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้เกดจะมาตอบคำถาม Q&A นะคะ เพราะว่าเกดเนี่ยไม่ได้ทำคลิป Q&A นานมากมากๆนะคะ วันนี้เกดก็เลยจะมาตอบคำถาม นอกจากตอนเช้านะคะ เมื่อเช้าเนี่ยเกดได้ทำการโพสต์ใน YouTube นะคะ เพื่อให้ทุกคนมาถามคำถามเกดทุกคนอยากรู้อะไรบ้างนะคะ ก็ถามกันมาเยอะเลย เกดก็จะเลือกมาประมาณ 20 คำถามนะคะ ก็ประมาณอาจจะไม่ถึงนะคะ <laughs> คำถามส่วนใหญ่นะคะ ก็จะทั่วไปครอบคลุมทุกอย่างเลยนะคะ เรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องการใช้ชีวิตเรื่องความเป็นอยู่ต่างๆนานา ซึ่งก็หลายสิ่งหลายอย่างรวมๆกันนะคะ ไม่ได้แบบเป็นหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งนะคะ ก็โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ไม่เสียเวลาเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยค่ะคำถามแรกนะคะ ถามว่า พี่ทั้งสองคนอายุเท่าไหร่คะ และพี่ชอบทานอาหารของตุรกีคืออาหารอะไรคะ ปีนี้นะคะ เกดอายุ 26 นะคะ Selim อายุ 28 แล้วอาหารตุรกีที่เกดชอบนะคะ จริงๆ เกดชอบโดลุมนะคะมันก็คือบ้านเราก็คือเคบับนะคะ เคบับไก่นั่นเอง แล้วก็เป็นข้าวห่อใบองุ่นนะคะ อร่อยมากๆคำถามต่อไปนะคะ ตอนคุณเกดแต่งงานมีสินสอดไหมคะ ให้เป็นเงินหรือเป็นทอง มีค่ะ คือธรรมเนียมของคนตุรกีเนี่ยถ้าแต่งงานจัดงานแต่งงานนะคะ ก็จะได้สินสอดเป็นทองคำหรือเครื่องเพชรอะไรอย่างนี้นะคะ เกดก็ได้เป็นทองคำกับเครื่องเพชรแล้วถ้าเกิดว่าพ่อแม่ฝ่ายชายอยากจะให้บ้าน อยากจะให้อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่สินสอดที่ต้องมีจริงๆเลยคือทองคำนะคะ แต่จะไม่มีเงินสดเหมือนบ้านเรา ต่อไปนะคะ ย้ายไปอยู่ตุรกีปรับตัวยากไหมคะ ช่วงแรกๆยากมากนะคะ ในช่วงของปีแรกเนี่ยบอกเลยว่าปีแรกนี่แบบทรหดยากมากๆ ในเรื่องของวัฒนธรรม การกิน ภาษาการปรับตัวต่างๆนะคะ ซึ่งมันยากมากในตอนนั้นเนี่ยคือเกดอะต้องมาเรียนรู้ใหม่ทุกอย่างทุกคนตั้งแต่อาหารวัฒนธรรม ซึ่งแบบต่างจากบ้านเรา คือมันก็คล้ายกับบ้านเรานะคะ แต่ในความคล้ายมันก็มีความต่างอยู่เยอะมากๆ แล้วมันทำให้เกดแบบอึดอัดมากตอนนั้นภาษาเราก็ไม่ได้เลยแม้แต่คำเดียว สวัสดีทักทายยังไม่ได้เลยตอนมาแรกๆนะคะ เกดก็ คือแบบ เวลานั่งอยู่ในวงคนตุรกีทั้งหมดเนี่ยเราก็จะแบบเหมือนเป็นเสาอะค่ะ <laughs> คือไม่มีชีวิตก็คือจะนั่งอยู่เฉยๆจนแบบว่า งานเลิกนะคะ จนเขาก็ สลายวงกลับบ้านแยกๆกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็อึดอัดในตรงนั้น แล้วก็อาหารเนี่ยเกดก็จะไม่กินอาหารตุรกี คือกินไม่ได้กินได้น้อยมาก คืออาหารพื้นบ้านเนี่ยกินไม่ได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะยากสำหรับเกดแค่นี้ส่วนเรื่องไปไหนมาไหนทำอะไรเนี่ยก็คือไม่ได้มีปัญหากับเกดตรงนี้นะคะ คุณเกดคะคนตุรกีเขายอมรับเพศที่3หรือเปล่าแบบยังไงอะ คือถ้าเขารู้ว่าลูกหลานหรือญาติพี่น้องของเขาเป็นเพศที่3เขาจะรับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆเพศที่3ที่ตุรกีเนี่ยมันยังไม่ได้รับการเปิดกว้างหรือยอมรับมากเหมือนบ้านเรานะคะ ถามว่ามีไหม ก็มีนะคะ ก็มีดารานักแสดงที่เป็นเพศที่3เนี่ยสาวประเภท2นะคะ ก็มีอยู่ แต่เขาไม่ได้รับการยอมรับอะอย่างบางครอบครัวเนี่ยเกดว่าส่วนน้อยมากๆที่จะยอมรับได้นะคะ แต่อย่างครอบครัวเกดอะรับได้ เพราะว่าเกดคุยกันแล้วนะคะ คือคุยกันว่าถ้าเกิดว่าฉันมีลูกแล้วลูกเกิดมาน่ะจะเป็นทอมบอยหรือเกย์หรือว่ากระเทยอะไรต่างๆเนี่ย เธอโอเคไหม ตอนแรกก็บอกว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกดก็บอกว่าคือเราห้ามไม่ได้เรื่องนี้มันอยู่ในจิตใจนะคะ มันเกิดมาแล้วมันเป็นเลย มันไม่ได้ว่ามาฝึกกันแล้วรักษาหายได้อะไรอย่างเงี้ย เกดก็บอกว่าถ้าเธอไม่ยอมรับฉันจะไม่มีลูกนะคะ <laughs> ฉันจะไม่มีเด็ดขาด เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามีขึ้นมาแล้วถ้าเกิดลูกเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วเธอรับไม่ได้มันเป็นปัญหาตามมานะ คือเราก็คุยกันจนเปิดใจว่าแบบโอเคยังไงก็คือลูกไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ต้อง support เขานะคะ คือบ้าน Selim เนี่ยก็คือรับได้นะคะ แต่บ้านอื่นเนี่ยเกดไม่รู้แต่เกดมีความรู้สึกว่าส่วนน้อยมากจริงที่จะรับได้นะคะ ต่อไปนะคะ ตอนแรกที่ไปอยู่ตุรกีการฝึกภาษาตุรกีเริ่มต้นยังไงแล้วใครเป็นคนช่วย support นอกจากสามีครอบครัวสามีมีส่วนช่วยมากไหมคะ เกดเริ่มต้นฝึกภาษาจากการเนี่ยค่ะคลุกคลีอยู่กับเขาอยู่กับทุกคนเวลาเขาพูดก็ฟังมันจะเข้ามาในหูเอง แบบว่าบางคำที่เราได้ยินบ่อยๆนะคะ เกดกลับมาบ้านเกดก็ถาม Selim ว่าคำนี้แปลว่าอะไรคำนี้แปลว่าอะไรเงี้ยเราก็จะจำได้มาจากตรงนี้เรื่องแบบของใช้ในบ้านอะไรก็จะรู้ว่าอันนี้เรียกว่าอะไรเงี้ยเป็นแบบพื้นฐานนะคะ แต่ว่าเป็นประโยคเนี่ยไม่ได้เลย แล้วก็เกดเพิ่งมาเรียนจริงๆ เมื่อประมาณต้นปีนี่เองนะคะ ที่เข้าคอร์สเรียนมา2คอร์สก็พอพูดสื่อสารได้บ้างนิดหน่อยนะคะ ในแบบชีวิตประจำวัน แต่ถ้าให้เกดไปแบบโต้ตอบคุยจริงๆจังๆเนี่ยเกดก็ยังไม่ได้ เพราะว่าจริงๆ ถ้ามันฝึกอะเกดอยู่เนี่ยจะ3ปีแล้วนะคะ เดือนธันวาเนี่ยเกดก็3ปีแล้วที่มาอยู่ตุรกี คือถ้ามันฝึกมันได้ตั้งแต่ปีแรกแล้ว แต่เกดอะไม่ได้ฝึกนะคะทุกคน คือบางทีเกดอาจจะพูดได้นะคะ แต่เวลาอยู่กับคนตุรกีเนี่ยเกดก็จะไม่อยากพูดนะคะทุกคน คือเรียกว่าเกดอาจจะนิสัยเสียก็ได้หรือว่า <laughs> จริงๆเกดเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูง เกดไม่ชอบแบบว่าไปสุงสิงหรือว่าไปอะไรกับคนเยอะๆถ้าคนเยอะๆเกดจะแบบจะไม่อยากเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะคะ เกดแบบชอบแบบอยู่เงียบๆสงบๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนตุรกีนิสัยเขาก็จะชอบแบบเจอกัน ผู้หญิงก็จะชอบแบบนัดเจอกันจิบชานู่นนี่นั่น คือบ่อยมากๆ แล้วเขาก็จะชอบชวนนู่นนี่นั่นนะคะ เกดก็จะใช้ข้ออ้างโดยการที่แบบเกดไปเกดพูดไม่รู้เรื่อง เกดพูดไม่ได้ เกดขี้เกียจไปนั่งฟังเขา เกดเบื่อนะคะ เกดจะใช้ข้ออ้างนี้ในการที่แบบไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกดก็เลยไม่อยากให้เขารู้ว่าเกดพูดได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อาจจะแบบข้อนี้อาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะคะ แต่จริงๆเกดเป็นแบบนี้ <laughs> สาวๆตุรกีนิยมทำศัลยกรรมไหมคะ และมีคลินิกเสริมความงามเยอะเหมือนบ้านเราไหม นิยมมากเกดจะบอกว่าเกดเพิ่งรู้เหมือนกันว่าที่ตุรกีเนี่ยศัลยกรรมแบบว่าติดอันดับโลกเหมือนกันนะคะที่ยุโรปเนี่ยเขามีทัวร์มาทำศัลยกรรมที่ตุรกีคือดังเหมือนกันเหมือนบ้านเราไปทำที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ตุรกีเนี่ยมันจะถูกกว่าที่ยุโรปใช่ไหมคะคือเขาก็จะมีทัวร์ยุโรปมาเลยแบบว่าทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะคะเอาจริงๆนะคะตอนที่เพื่อนเกดมาตอนนั้นเพื่อนเกดก็มาแก้จมูกนะคะทุกคนคือสวยมากใช้กระดูก ซี่โครงใต้ราวนมทำนะคะแล้วก็ไม่แพงด้วยประมาณ 80,000 กว่าบาทเอง นะคะแล้วก็ทำดีมากซึ่งเกดว่าศัลยกรรมที่นี่มันก็บูมเหมือนกันแต่ว่าคนไทยเราคนเอเชียไม่ค่อยรู้มันจะดังในแบบโซนยุโรปมากกว่านะคะและก็ใน1วันใช้เงินหมดเท่าไหร่คะจริงๆเกดไม่ค่อยใช้เงินนะคะทุกคน <laughs> คือถ้าอยู่บ้านน่ะอย่างวันนี้เกดไม่ได้ใช้เงินเลยสักบาทอาทิตย์นี้นะคะเกดใช้เงินไปแค่ เกดไปซื้อเสื้อผ้าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะซื้อเสื้อผ้าไป400กว่าเทเลนะคะแล้วก็มีซื้อเครื่องสำอางประมาณ300แค่นั้นนะคะซึ่งไม่ได้ซื้อบ่อยนะคะก็คือเครื่องสำอางมันหมดพอดีมันถึงได้ซื้อแต่แบบเสื้อผ้าเพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาวเกดไปซื้อแค่กางเกงขายาวแค่นั้นซึ่งถ้าตามปกติเนี่ยชีวิตประจำวันเกดแทบไม่ใช้เงินนอกจากแบบซื้อกับข้าวอะไรอย่างนี้นะคะกับข้าวเนี่ยเราก็จะซื้อแบบเป็นอาทิตย์ในอาทิตย์หนึ่งเราก็จะสุดสัปดาห์เนี่ยเราก็จะไปซื้อกับข้าวแล้วในตู้เย็นอะไรแล้วก็ตุนๆแล้วก็ทำกับข้าวกินเองอะไรเงี้ยนะคะออกไปกินข้าวนอกบ้านบ้าง บางวันนะคะซึ่งก็ไม่ได้แพงมากก็ประมาณ100 200ตุรกีลิราอะไรอย่างเงี้ยนะคะและก็ต่อไปนะคะไปโรงพยาบาลหมอจ่ายยาในโรงพยาบาลไหมน้องเกดหรือว่าเราเอาใบสั่งมาซื้อตามร้านขายยาเขาไม่จ่ายในโรงพยาบาลนะคะเวลาเราไปหาหมอเนี่ยหมอก็จะให้ใบสั่งยาแล้วเราก็ไปซื้อเอาที่ร้านขายยาซึ่งร้านขายยาเนี่ยถ้าเราไปซื้อยาบางประเภทโดยที่ไม่มีใบสั่งจากแพทย์เขาก็ไม่ขายให้เราคำถามต่อไปนะคะมีทะเลาะกันบ้างไหมทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นไหนตอบหน่อยนะ <laughs> ก็คือจริงๆอ่ะเราสองคนทะเลาะกันน้อยมากนะคะเกดกับ Selim แบบทะเลาะกันน้อยมากจริงคือเหมือนเราอยู่กันแบบเพื่อนแบบเข้าใจกันนะเราแบบมีอะไรเรามานั่งคุยกันมากกว่าที่จะมาทะเลาะกันแต่ถามว่ามีแบบไม่เข้าใจกันไหมก็มีบ้างมันก็แบบว่าลิ้นกับฟันนะเนาะอยู่ด้วยกันมีงอนกันบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆเต็มที่เลยไม่เกิน30นาทีนะคะก็กลับมาคุยกันปกติก็คือแบบแป๊บๆก็ลืมอะไรเงี้ยแต่มีครั้งหนึ่งที่ทะเลาะกันแบบหนักรุนแรงน่าจะต้นปีนะคะด้วยความแบบน่าจะงี่เง่าของเกดเองนะคะเกด จำไม่ได้เรื่องอะไรนะคะเกดถึงขั้นไล่ Selim ออกมานอนข้างนอกห้องเลยเกดนอนคนเดียวก็คือเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวนะคะเมื่อประมาณต้นปี เกดรู้สึกน่าจะ ช่วงตอนนั้นช่วงแบบกักตัวช่วงที่เขารณรงค์ให้อยู่บ้านหนักๆนะคะถ้าจำไม่ผิดใช่แหละช่วงนั้นเหมือนเกดแบบเบื่ออยู่แต่บ้านมาเป็นเดือนๆอะไรเงี้ยก็คืออยากจะไป market บ้างอะไรเงี้ย แล้วเหมือนนางไม่ให้ไปอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เหมือนมันก็แบบกลายเป็นแบบระเบิดขึ้นมานะคะก็คืองอนก็คือไม่คุยตั้งแต่กลางวันจนถึงเย็นแล้วพอกลางคืนเนี่ยก็คือล็อกห้องเลยก็คือไม่ให้ Selim เข้าห้องอะไรอย่างงี้นะคะครั้งเดียวเท่านั้นนะคะคำถามต่อไปนะคะ พี่ Selim ให้เงินเดือนพี่เกดเท่าไหร่และพี่เกดมีรายได้จากการทำ YouTube ประมาณเท่าไหร่คะ คือ Selim ไม่ได้ให้เกดเป็นเงินเดือนนะคะ เราเนี่ยจะไม่มีแบบของใครของมันนะ เราอ่ะจะเอารายได้ทั้งหมดมารวมกันนะคะ ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่แบบแต่งงานแรก ๆ คือ Selim จะไม่นางจะไม่ชอบแล้วแบบของฉันของเธออะไรเนี่ยกับข้าวฉันกับข้าวเธออะไรเงี้ยนางจะไม่ชอบนางก็จะแบบของเราคือทุกอย่างต้องเป็นของเรานะคะ อันนี้คือรายได้เราก็จะรวมกันแล้วก็โอเครายจ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ทำบิล ซึ่งเกดเนี่ยจะเป็นคนที่ทำรายรับรายจ่ายของบ้านในแต่ละเดือนนะคะ ว่าเรารับเท่าไหร่แล้วจ่ายอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยเกดก็จะได้เป็นบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อแบบใช้จ่ายเวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ถ้าไปด้วยกันก็คือ Selim เป็นคนจ่ายทุกอย่าง <laughs> อะไรอย่างงี้นะคะ เราจะไม่มีแบบว่าเงินเธอเงินฉันนะคะ คือทุกอย่างรวมกันหมดเลยนะคะคำถามต่อไปนะคะ อนาคตข้างหน้าคุณเกดจะมาอยู่ประเทศไทยไหมคะ ถ้าถามความรู้สึกเกดตอนนี้นะคะ เกดไม่อยากกลับไปอยู่ประเทศไทย คือคิดถึงบ้านนะคะ คิดถึงครอบครัวนะ แต่ว่าให้กลับไปอยู่เนี่ยเกดไม่อยากกลับไป ในอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ แต่ว่าอนาคตแก่เกษียณเนี่ยก็คือไม่แน่ก็ไม่รู้ แต่ว่าในความรู้สึกเกดจริงๆเกดอยากอยู่ที่นี่นะคะ มันเกดรู้สึกคุณภาพชีวิตมันดีกว่าที่เมืองไทยนะคะ ในเรื่องของการรักษาพยาบาล การคมนาคม การเดินทางอะไรมันสะดวกสบาย มันเพียบพร้อมกว่าบ้านเรามากนะคะ แล้วเกดอะก็จะแค่แบบคิดถึงอาหารไทยที่แบบบางทีเราก็อยากกินโดยที่ไม่ต้องทำเองอะแต่ว่าสมัยนี้นะคะมันมีขายทุกอย่างในออนไลน์เราสามารถสั่งได้ทุกอย่างในออนไลน์อะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่กับเกดนะคะ แล้วก็เกด plan ไว้นะ ที่เกด plan ไว้อนาคตเนี่ยถ้าแม่แก่มากๆเกดก็อยากจะพาแม่มาอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ พาครอบครัวมาอยู่ที่นี่ด้วยอะไรอย่างนี้ คือตอนนี้แม่เขามีภาระที่นู่นก็คือเขามีร้านของเขามีไปรษณีย์มีธุรกิจอะไรของเขาที่เขาทำที่นู่นเขาก็ ทิ้งมาไม่ได้เขาก็ยังอยู่ที่นู่นนะคะ แล้วถ้าเกิดแก่ไปเนี่ยเขาทำไม่ไหวจริงๆเกดก็อยากให้เขามาอยู่ที่นี่กับเกดมาเลี้ยงหลานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่แบบอนาคตอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่รู้เนาะค่ะเนาะค่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะทุกคน สิ่งที่ทำให้พี่เกดประทับใจในตัวคุณ Selim กับประเทศตุรกีคืออะไรคะ สิ่งที่ทำให้ประทับใจ <laughs> เนี่ยเริ่มพูดผิดๆถูกๆแล้ว ประทับใจในตัว Selim เหรอคะ น่าจะเป็นความเสมอต้นเสมอปลายของเขานะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เกดรู้จักเขาจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังเหมือนเดิมดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอเราแต่งงานเป็นครอบครัวกันแล้วเขามีความรับผิดชอบมาก เขาเป็นผู้ชายที่แบบมีความรับผิดชอบแบบมากๆนะคะ ทุกคน คือเกดรู้สึกได้ด้วยจริงๆว่าเขารักเกดจริงๆ แล้วก็รักครอบครัวเกดด้วยนะคะ เวลาพูดหรือทำอะไรเนี่ยเขาจะนับรวมครอบครัวเกดด้วยตลอดเลย ทั้งที่แบบว่าเขาอาจจะคุยกับที่บ้านเกดไม่รู้เรื่องไม่ค่อยได้คุยกัน เพราะว่าคุยไม่รู้เรื่องนะคะ แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะอยากมีส่วนร่วมตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกดประทับใจในตัวเขา แล้วก็ประทับใจในตุรกีอะไรนั่นแหละคะตุรกีเนี่ยเกดประทับใจในเรื่องภูมิประเทศเขาสวยมาก แล้วก็อากาศค่อนข้างงงๆนะคะ ทุกคนสมมุติตอนนี้ เกตุอยู่ตรงเนี้ยมันร้อนมากนะคะ เกตุขับรถไปอีก 3 ชั่วโมงเนี่ยหนาวมากนะคะทุกคนในแบบว่าเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะ อากาศมันจะค่อนข้างต่างกันอะไรเงี้ยแต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็สวยจริง แล้วก็ภูมิประเทศเขาก็คือแบบ น่าสนใจนะคะ คือแต่ละที่แต่ละสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่ที่ไปเนี่ย มันสวยมันมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกันมากเกตุก็หลงรักตุรกีมากๆจริงนะคะ ยอมรับเลยว่าชอบตุรกีนะคะ ก็โอเค จบแล้วนะคะสำหรับ Q&A ในวันนี้นะคะ เกตุก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจคลิปนี้กันไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้เกตุก็คงไม่มีอะไรแล้วนะคะ ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เกตุด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย